พายุเข้าครับฝนตกเมื่อคืนนี้ พืชผัก นะครับ สวยงามนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศานะครับ เกษตรชาวบ้าน บ้านไร่สมใจนึกนะครับ เขาสวนยามเช้านะครับ เบิ่งผลผลิต ครับที่เห็นอยู่นี่เป็น กวางตุ้งนะครับ ที่ใหญ่กานะครับ กำลังงามนะครับเพราะว่าเจอ พายุ เข้ามานะครับฝนตกกะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ผมเพิ่งย้ายกาได้ ประมาณ1อาทิตย์นะครับแต่ว่าเป็นกาใหญ่นะครับ ก็เลยเฮ็ดแปลงปลูกนะครับเพราะว่ามันปลายฝนต้นหนาวแต่ว่ายัง มีฝนตกอยู่นะครับ ปลูกไว้ พอได้กินครับเหลือกะ จำหน่ายนะครับ ปลูกบ่ยากนะครับปลูกบ่ยากปลูกง่ายนะครับ เอาหว่านต้นกล้าไว้นะครับ แล้วก็ จังง่ายลงแปลงแต่ว่าผมเฮ็ดทีไว้นะครับเพราะว่า ขี้คร้านขุดแปลงนะครับขี้คร้านขุดแปลงก็จิ้มลงไปเลยครับเดี๋ยวเราจังมาตัดเอา ตัดแล้วเว้นช่องว่างเอา ครับเป็นวิธีการเฮ็ดการเกษตรแบบง่ายๆนะครับ สไตล์ บ้านไร่สมใจนึกเกษตรชาวบ้านนะครับ นี่ครับผมก็ เสริมไปเลยนะครับ ง่ายๆ กวางตุ้ง แทรกๆกันไปเพราะว่าดินเขาดีแล้วครับตัวนี้ ดินเขาดีแล้วอยู่ตรงนี้เราสามารถจิ้มปลูกได้เลยนะครับและรดน้ำเทื่อเดียวจบนะครับเพราะว่าต่อไป จะย่างเข้าสู่หน้าหนาวน้ำก็เริ่ม จะบ่คือหน้าฤดูฝนเนาะตอนนี้ปลายฝนต้นหนาวก็ยังปลูกได้ ก็งามเลยทีเดียวนะครับ โดนฝนนะครับ ความสุขของ คนเฮ็ดการเกษตรนะครับเห็นผักงามต้นไม้งามก็ดีนะครับ ดีใจนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการ นิดๆหน่อยๆนะครับทาง เกษตรชาวบ้านบ้านไร่สมใจนึกนะครับ ปลูกง่ายนะครับเราบ่ต้องไป คิดหยังหลายนะครับถ้าลงมือปฏิบัติลงมือเฮ็ดก็ มีกิน มีขายมีจำหน่ายมีแจกจ่าย สำหรับ เพื่อน FC หรือเกษตรกรหรือว่า นำไปต่อยอดเลียนแบบแต่ว่าเห็นบ่ครับอย่างโหระพาผม ผลมาแป๊บเดียวนี่ใบเหลือง พลิกขึ้นมาทั้งดำ ครับ เพื่อน FC ก็ บ่ง่ายครับการเกษตรมีหลายอย่างที่ต้อง ศึกษานะครับ ฝนตกมา พาเบิ่งกวางตุ้งนะครับ มื้อนี้ยามเช้าเข้าสวน กวางตุ้งหรือผักกาดดอกเฮานี่แหละ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เพิ่นโดนฝนติล่ะครับ ย้ายกล้าใหญ่ครับ นี่ปลูก 1 อาทิตย์นะครับ ย้ายกล้าใหญ่ ต้นกล้าก็ยังเหลืออยู่ในแปลงอยู่ครับ ครับ เฮาหว่านไว้ผม ต้นกล้าจั่งซี้เฮาไปยังสามารถลงได้อยู่นี่ครับ นี่คือต้นกล้าเขา หว่านลงแปลงเลย จั่งซี้กำลังกินปุ๋ยดีเด้อครับ นี่ครับ พาเบิ่งนะครับ ฝนตกมา อากาศดีครับ ยามเช้า บ้านไร่สมใจนึกนะครับ เกษตรชาวบ้านเฮ็ดง่ายๆนะครับ แบบเรียบง่าย สไตล์เกษตรชาวบ้าน วิถีบ้านๆครับผม อากาศดี อากาศดียามเช้าครับ พื้นที่ว่างเฮาก็ใส่เข้าไปครับ สวยงามเลยทีเดียว พาเบิ่งกวางตุ้งครับ เน้นกวางตุ้งมื้อนี้ ผักกาดดอก กำลังสวยงามครับผม ครับ พาเบิ่งสวน ฝนตกมา อากาศสดชื่นครับ ดูแปลงกวางตุ้งเนาะครับผม ครับ บ่ได้หดน้ำแล้วครับ ไม่ได้รดน้ำ สบายใจไปเลยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ พาเบิ่งกวางตุ้งนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศานะครับ เกษตรชาวบ้าน บ้านไร่สมใจนึกนะครับ สวัสดีครับ